เอาแผ่นเงินแผ่นทองลงแม่
เอาแต่หลุมเดียวก็ได้ครับบ่เป็นหยังครับเป็นเป็นหม้อชุดเดียว
งอกเงยเงยเหลียงเหลี่ยมเด้อ เอาแทงทองลงน้ำเลยสามแทงยางละแทง
เออได้มาหนักหนักเลย เออต่อไปได้มาแบบหนักหนักเออ
ไม่ไงสวยแล้วสิว่าอ้วนขึ้น
ก้อนเงินก้อนทองก้อนคำ
บอกกับ พร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม
ใช่โย ใช่โย ใช่โย
รวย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 สิตกฟอง ตกสะ
คนแก่นคนหนึ่งคนมาหลาย
และนี่คือบรรยากาศช่วงเช้านะครับ กับพิธียกเสาเอกนะครับ เป็นสิริมงคลเป็นฤกษ์งามยามดีเสาเอกเสาโทเนาะที่สิสร้างคาเฟ่คาเฟ่ใหม่ของบอสบอยแล้วก็ซ้อแอน โดยคาเฟ่นะครับอยู่บริเวณโรงแรมเดอะบอสกินอยู่สารคามนี่แหละพี่น้องบัดนี้ผู้ใดไปพักโรงแรมเดอะบอสกินเนี่ยเออก็มีคาเฟ่ให้นั่งได้กินกาแฟกินน้ำหรือว่าบ่เข้าไปพักก็สามารถที่สิเดินทางไปกินนะครับ ไปสั่งกาแฟสั่งน้ำกินได้โอ้โหยสุดยอดสุดยอดจะลืมไปอุดหนุนนี่คันผ่านไปก็สิไปอุดหนุน เป็นอีกหนึ่งรายธุรกิจเป็นอีกหนึ่งที่เสริม นะครับเสริมการตลาดเออเพิ่นว่าเสริมรายได้ของโรงแรม บอสบอยกะเว้ามาแตะโดนแล้วล่ะว่าอยากสร้างแล้วก็ถึงอาจสิสร้างเป็น หอประชุมนำนะครับเขาเอิ้นว่าเป็นห้องสัมมนาในภายภาคหน้าที่สามารถที่สิมาพักพร้อมจัดสัมมนาได้โอ้ นะครับถือว่า บอสบอยนี่เพิ่นวางแผนได้มาดีกับซอแอนก็ยินดีนำหลายๆเด้อนะครับเชื่อว่าแฟนคลับพี่น้องทุกคนสิร่วมยินดีแสดงความดีใจกับบอสบอยซอแอนไปนำกันนะครับ